คำสาบานใต้แสงจันทร์ บทเพลงแห่งรักที่เปราะบาง และเสียงสะท้อนจากอดีตอันแสนหวาน ค่ำคืนในฤดูร้อนแผ่ปกคลุมสวนหย่อมหลังบ้านของพิมพ์ชนกอย่างเงียบ สงบ สายลม ยามค่ำคืนพัดโชยเอื่อยเบาๆ แสนสบาย ราวกับถ้อยกระซิบ อันแสนอ่อนโยนของธรรมชาติ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของฉากรักในครั้งนี้ มันหอบเอาละอองกลิ่น หอมหวานละมุนของดอกราตรีสีขาวบริสุทธิ์ ที่บานสะพรั่งเต็มต้น ส่งกลิ่นฟุ้งกระจายอบอวลไปทั่วบริเวณ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและโรแมนติก พิมพ์ชนก หญิงสาวผู้มีดวงตา เป็นประกายระยิบระยับ ราวกับมีดวงดาว นับพันดวงซ่อนอยู่ภายใน เปล่งประกายความสดใส และความไร้เดียงสาออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ใบหน้าเรียวรูปไข่รับกับจมูกโด่งรันเล็กน้อยอย่างน่ารัก และริมฝีปาก อิ่มสีระเรื่อที่มักจะแย้มยิ้มเสมอ เมื่อได้อยู่กับคนที่เธอรัก เธอรู้สึกถึงความสงบและอุ่นใจ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน เธอเลือกที่จะนั่งบน ม้านั่งหินอ่อนที่เย็นเฉียบจากไอของค่ำคืนนั้น มือเรียวบางประคองแก้มของชลธี ชายหนุ่มผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น ดุจแสงตะวันยาม เช้าที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตของเธอ และดวงตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ และลึกซึ้งที่สะท้อนอยู่ในแววตาของเธอเช่นกัน เขาคือรักแรกและรักเดียวของพิมพ์ชนก นับตั้งแต่พวกเขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่วิ่งเล่นด้วยกันในสวนแห่งนี้ แบ่งปันความฝันเล็กๆ และความลับน้อยๆ ตั้งแต่วัยเยาว์ ความผูกพันของพวกเขาได้ถักทอมาเป็นเวลานาน จนยากที่จะมีสิ่งใดมาทำลายได้ ฉันรัก เธอ ชลธี รักมากที่สุดในชีวิตของฉัน รักมากจนไม่รู้จะใช้คำไหนมาบรรยายความรู้สึกทั้งหมด ที่ฉันมีให้เธอได้หมดจริงๆ พิมพ์ชนกกระซิบเสียง แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกพยางค์นั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ และความรู้สึกที่ล้นปรี่จนแทบจะทะลักออกมา ดวงตาคู่สวย จับจ้องใบหน้าหล่อเหลาของชายคนรักอย่างไม่ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว แววตาที่สื่อถึงความผูกพันลึกซึ้งที่ถักทอมานานนับปี ความรักที่เติบโตมาพร้อมกับพวกเขา เปรียบดังต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกในหัวใจ ยากจะถอนรากถอนโคน ชลธีโอบกอดพิมพ์ชนกแน่นขึ้นอีก ราวกับจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ต้องการให้มีสิ่งใดมาพรากพวกเขาจากกันได้ เขาอยากจะปกป้องเธอจากทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันก็รักเธอ พิมพ์ รักเธอมากกว่าชีวิตของฉันเสียอีก ทุกสิ่งทุกอย่างของฉันคือ เธอเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าอุปสรรคใดๆจะถาโถมเข้ามา เราจะก้าวผ่านมันไปด้วยกันอย่างไม่ท้อถอย ไม่มีอะไรที่จะมาแยกเราออกจากกันได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง หนักแน่นและจริงจัง ราวกับคำพูดนั้นจะสามารถสยบทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อาจจะมาขวางกั้นความรักของพวกเขาได้จริง คำพูดเหล่านี้เป็นเหมือนคำมั่นสัญญา ที่ตราตรึงในใจของพิมพ์ชนกตลอดไป ภายใต้แสงจันทร์สีนวลผ่องที่สาดส่องลงมา ราวกับเป็นพยานรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่มองลงมาจากฟากฟ้า ทุกสิ่งรอบตัวดูเงียบสงบ มีเพียงเสียงกระซิบของสายลมที่พัดผ่านใบไม้ และเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันอย่างสอดประสาน พวกเขาทั้งสองแลกเปลี่ยนคำสาบานแห่งรักนิรันดร์วาดฝันถึงอนาคตที่สดใส เบื้องหน้าอย่างละเอียดละออ ภาพบ้านหลังเล็กๆ ที่มีสวนหย่อมเต็มไปด้วยดอกราตรีบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงหัวเราะของลูกๆ ที่จะวิ่งเล่นไปมาในสวน เติมเต็มความสุขและความอบอุ่นให้แก่กันและกันในทุกๆ วันที่ตื่นขึ้นมาคำสาบานนั้นถูกจารึกไว้ในใจของทั้งคู่ ช่างเป็นค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยความหวังอันบริสุทธิ์ และความรักที่เปราะบางเกิน กว่าจะรับรู้ถึงภัยอันตราย ที่กำลังคืบคลานเข้ามาในอนาคตอันใกล้ มันเป็นภาพที่สวยงามแต่แฝงไว้ด้วยความเปราะบางที่กำลังจะถูกทำลาย เงาแห่งความริษยา รอยร้าวที่คืบคลานและพิษร้ายแห่งมิตรภาพที่กลืนกิน ความรักของพิมพ์ชนกและชลธีดำเนินไปอย่างราบรื่น สวยงามราวกับบทกวีที่ไม่มีวันจบสิ้นที่ถูกแต่งขึ้นอย่างประณีต ปราศจากมลทินและสิ่งใดๆ มาแปดเปื้อน จนกระทั่งพีรดาเพื่อนสนิทของพิมพ์ชนก ก้าวเข้ามาในชีวิตของพวกเขาอย่างเงียบเชียบและแยบยล เธอไม่ได้เข้ามาอย่างเปิดเผย แต่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามา พีรดาเป็นหญิงสาวที่สวยสง่า มีใบหน้าคมคาย ดวงตาเฉี่ยวคมที่ดูมั่นใจและฉลาด แต่แฝงไว้ด้วยประกายของความทะเยอทะยานที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ภายในใจอันมืดมิดที่ไม่มีใครล่วงรู้ เธอแอบหลงรักชลธีมานานแล้วอย่างลับๆ มาตั้งแต่สมัยเรียน แต่ไม่กล้าแสดงออก เพราะรู้ดีว่าชลธีมีพิมพ์ชนกอยู่ในหัวใจอย่างสมบูรณ์ และมิตรภาพระหว่างเธอกับพิมพ์ชนกนั้น ก็ลึกซึ้งและยาวนานเกินกว่าจะทำลายลงง่ายๆ อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หยุดยั้งความปรารถนาอันแรงกล้าของเธอที่จะครอบครองชลธี แต่ความรู้สึกที่เก็บงำไว้และความริษยาที่เริ่มกัดกินจิตใจของพีรา ก็ทำให้เธอตัดสินใจที่จะลงมืออย่างช้าๆ แต่แน่นอน พีรดาจึงเริ่มเข้ามาตีสนิทกับชลธีมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยข้ออ้างต่างๆ นานาที่ฟังดูสมเหตุสมผลและน่าเชื่อถือจนไม่มีใครสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ต้องปรึกษาหารือกันบ่อยครั้ง การขอความช่วยเหลือในโปรเจกต์สำคัญที่ต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกัน หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวที่ชลธีมักจะมาปรึกษาอยู่บ่อยครั้งจนเกิดความสนิทสนม แรกเริ่มพิมพ์ชนกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก เพราะเธอเชื่อใจในความรักที่ชลธีมีให้เธออย่างหมดใจ และเชื่อใจในมิตรภาพที่ยาวนานกับพีดาที่เธอคิดว่าเป็นเพื่อนแท้มาตลอดชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความใกล้ชิดของทั้งสองเริ่มก่อตัวเป็นความเคลือบแคลงสงสัยเล็กๆ ในใจของพิมพ์ชนกทีละน้อย ราวกับมีเมฆหมอกบางๆ ค่อยๆบดบังแสงตะวันในชีวิตของเธอทีละนิด สายตาที่พีดามองชลธีนั้นไม่ใช่สายตาของเพื่อน มันเต็มไปด้วยความชื่นชมและเสน่หาที่ซ่อนเร้น รอยยิ้มที่เธอส่งให้เขาดูมีความหมายซ่อนเร้น เกินกว่ามิตรภาพธรรมดาที่คนทั่วไปจะเข้าใจ และคำพูดที่แสนจะเอาอกเอาใจจนเกินงามทำให้พิมพ์ชนกรู้สึกเจ็บปวดลึกๆ ในใจอย่างอธิบายไม่ถูก มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก คล้ายกับมีหนามเล็กๆ นับร้อยนับพัน เล่มทิ่มแทงหัวใจอยู่ตลอดเวลา ชลธีเองก็ดูเหมือนจะตอบรับความสนใจของพีดามากขึ้น เขากลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ อ้างว่าติดงานด่วน หรือมีประชุมสำคัญอยู่บ่อยครั้ง และมีท่าทีที่ห่างเหินกับพิมพ์ชนกมากขึ้นทุกที โลกที่เคยสดใสของพิมพ์ชนกเริ่มมีเมฆหมอกแห่งความไม่แน่ใจเข้าปกคลุม ความรักที่เคยแข็งแกร่งดุจหินผา เริ่มมีรอยร้าวที่มองไม่เห็น มันเป็นรอยร้าวที่กำลังจะนำไปสู่การแตกหักอย่างรุนแรง และหายนะที่ไม่อาจย้อนคืนได้ แตกสลายความจริงที่โหดร้าย และการทำลายล้างหัวใจอย่างเลือดเย็น คืนหนึ่งที่เงียบสงัดและมืดมิด พิมพ์ชนกไม่สามารถทนกับความรู้สึกค้างคาใจที่เหมือนไฟสุมทรวงนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เธอตัดสินใจขับรถตามชลธีไปที่ออฟฟิศของเขา ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวอย่างบ้าคลั่งด้วยความกังวล และความเจ็บปวดที่เริ่มก่อตัวขึ้น พิมพ์ชนกเห็นรถของชลธีจอด อยู่หน้าคอนโดหรูแห่งหนึ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ใจของเธอตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มทันที ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างราวกับถูกน้ำแข็งแสนยะเยือกปกคลุม เธอเฝ้ารออยู่นานนับชั่วโมง ท่ามกลางความมืดมิด และลมหนาวที่พัดผ่านอย่างเชื่องช้า ราวกับจะตอกย้ำความโดดเดี่ยวของเธอ และความมืดมิดที่กำลังจะปกคลุมชีวิต และในที่สุด ประตูลิฟต์ก็เปิดออก เผยให้เห็นภาพที่บาดลึกในใจของพิมพ์ชนกจนแทบขาดใจ ชลธีกำลังจูบกับพีรดาอย่างดูดดื่มและเร่าร้อน โดยไม่รู้เลยว่ามีใครอีกคนกำลังยืนมองดูภาพบาดตาบาดใจนั้น อยู่ด้วยหัวใจที่แหลกสลายเป็นผุยผง พิมพ์ชนกทรุดตัวลงกับพื้นเย็นเฉียบ น้ำตา ไหลอาบแก้มอย่างไม่ขาดสาย หยดแล้วหยดเล่าราวกับจะไม่มีวันหมดสิ้น เสียงสะอื้นถูกกลืนหายไปในลำคอ แต่ความเจ็บปวดนั้นกลับดังสนั่นอยู่ในโสตประสาท มันเป็นความเจ็บปวดที่เกินกว่าคำบรรยายใดๆ หัวใจของเธอแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ความฝันทุกอย่างที่เคยวาดไว้ร่วมกันพังทลาย ลงในพริบตาเดียว ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นพิมพ์ชนกตัดสินใจ เผชิญหน้ากับชลธีด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความเจ็บปวด ความโกรธและความผิดหวังอย่างรุนแรง เธอไม่พูดอะไรสักคำ เพียงแค่ยื่นภาพถ่ายที่เธอแอบถ่ายเมื่อคืนให้เขาดู มือของเธอสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวังที่ไม่อาจปกปิดได้ ชลธีหน้าซีดเผือดราวกับไร้ซึ่งเลือดเนื้อ เขามองภาพในมือด้วยความตกใจและผิดบาป พยายามอธิบายพยายามขอโทษซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าด้วยน้ำเสียง ที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในความเจ็บปวด และความโกรธแค้นของพิมพ์ชนกที่ท่วมท้นจนไม่อาจรับฟังสิ่งใดได้อีกต่อไปแล้ว ออกไปจากชีวิตฉัน เดี๋ยวนี้ชลธี ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกต่อไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเรามันจบลงแล้ว อย่าให้ฉันต้องเห็นหน้าเธออีก พิมพ์ชนกตะโกนสุดเสียง ดวงตาแดงก่ำด้วยความช้ำใจและความผิดหวังที่ไม่อาจแก้ไขได้ ชลธีเดินจากไปพร้อมกับความรู้สึกผิดบาปที่กัดกินหัวใจอย่างรุนแรง และความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่เขารัก และทำลายความเชื่อใจของเธออย่างไม่มีวันกลับคืน แต่สำหรับพิมพ์ชนกมันคือรอยแผลที่ไม่มีวันหาย รอยแผลที่ถูกกรีดลงไปกลางใจอย่างลึกซึ้ง และจะไม่มีวันสมานได้อีกต่อไป มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอไม่เป็นพิมพ์ชนกคนเดิมอีกต่อไป ความเจ็บปวดที่กลายเป็นแรงขับเคลื่อน การผงาดขึ้นของฟีนิกซ์จากเถ้าถ่านแห่งความสิ้นหวัง หลังจากค่ำคืนอันโหดร้ายนั้น พิมพ์ชนกเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเป็นเวลาหลายวัน เธอจมดิ่งอยู่กับความเสียใจและความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ราวกับว่าโลกทั้งใบได้พังทลายลงตรงหน้าเธออย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกเหมือนกำลังจะจมน้ำตายในห้วงมหาสมุทรแห่งความทุกข์ที่ไร้ก้นบึ้ง ครอบครัวและเพื่อนสนิทพยายามปลอบโยนพูดคุย และอยู่เคียงข้างเธออย่างไม่ลดละ แต่ก็ไม่สามารถทำให้ความร้าวรานในใจของเธอลดลงได้แม้แต่น้อยนิด ความเจ็บปวดนั้นมันฝังลึกเกินกว่าที่คำปลอบโยนใดๆจะเยียวยาได้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงไปในห้วงแห่งความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุดไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆ แต่แล้วในวันหนึ่งท่ามกลางความมืดมิดนั้น พิมพ์ชนกก็รู้สึกเหมือนมีประกายไฟเล็กๆ ก่อตัวขึ้นในใจ มันเป็นประกายไฟแห่งความมุ่งมั่น แรงปรารถนาที่จะเอาคืนและความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง เธอตระหนักว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์และความสิ้นหวังได้อีกต่อไป เธอต้องลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองอย่างเข้มแข็ง ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิด เธอไม่ใช่เหยื่อที่รอการช่วยเหลือ และเหนือสิ่งอื่นใด เธอต้องแก้แค้นคนที่ทำลายชีวิตเธอให้สาสม ให้พวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับอย่างแสนสาหัส มันไม่ใช่แค่ความแค้นส่วนตัว แต่มันคือการทวงคืนศักดิ์ศรีที่ถูกย่ำยี และความยุติธรรมที่เธอสมควรได้รับอย่างแท้จริง จากวันนั้นพิมพ์ชนกก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอเริ่มทำงานอย่างหนัก อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำอย่างบ้าคลั่ง ราวกับจะลืมความเจ็บปวด และความผิดหวังที่ฝังลึกในใจ จากหญิงสาวผู้มีโลกสดใส และเต็มไปด้วยความฝัน พิมพ์ชนกกลายเป็นหญิงแกร่ง ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นดุจเหล็กกล้า เธอเรียนรู้ที่จะใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดันอันมหาศาล พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งการงาน การศึกษา และรูปร่างหน้าตา เธอเข้าฟิตเนส ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จนรูปร่างกลับมาดูดีกว่าเดิม เธอเรียนรู้ และพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านธุรกิจอย่างไม่หยุดหย่อน ศึกษาตำราธุรกิจมากมาย เรียนรู้กลยุทธ์และเทคนิคใหม่ๆ จากพิมพ์ชนกที่เคยอ่อนหวานและมองโลกในแง่ดี เธอเปลี่ยนเป็นพิมพ์ชนกที่เฉียบขาด เยือกเย็น และเต็มไปด้วยไฟแค้นที่คุโชนอยู่ภายใน ดวงตาของเธอมุ่งมั่นราวกับเหยี่ยวที่จ้องมองเหยื่อ เปรียบดังเพชรที่ถูกเจียระไนให้เฉียบคมและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง เธอไม่ใช่พิมพ์ชนกคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่เธอคือฟีนิกซ์ที่กำลังจะผงาดขึ้น จากเถ้าถ่านแห่งความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง พร้อมที่จะโบยบินเพื่อทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ 5 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ราวกับกระแสลมที่พัดพาอดีตอันเจ็บปวดให้จางหายไปในความทรงจำอันเลือนราง พิมพ์ชนกกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของบริษัทคู่แข่งของชลธี การกลับมาของเธอสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนในวงการธุรกิจ เธอปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากหญิงสาวสดใส ไร้เดียงสาที่เคยถูกหักหลังและบอบช้ำ ตอนนี้เธอกลายเป็นราชินีน้ำแข็ง ผู้สง่างามและน่าเกรงขาม ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ อำนาจ และความเด็ดขาดที่ยากจะหาใครเปรียบได้ ดวงตาคู่สวยที่เคยเต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และประกายแห่งการแก้แค้นที่เจิดจ้า เธอไม่ใช่หญิงสาวที่เคยถูกหักหลัง และอ่อนแออีกแล้ว แต่เธอคือผู้ที่กำลังจะทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของเธอเอง และจะไม่มีใครมาหยุดยั้งเธอได้ พิมพ์ชนก เริ่มแผนการแก้แค้นอย่างแยบยลและวางแผนมาเป็นอย่างดี เธอไม่ได้ใช้กำลังป่าเถื่อน หรือวิธีการที่สกปรก แต่ใช้สมองและไหวพริบที่เฉียบคมเข้าห้ำหั่นในสนามรบทางธุรกิจอย่างชาญฉลาด เธอใช้ความสามารถและความรู้ด้านธุรกิจที่สั่งสมมาอย่างเต็มที่ เข้าโจมตีธุรกิจของชลธีอย่างไม่หยุดยั้งและไม่ลดละ เธอก้าวเข้าสู่สนามรบทางธุรกิจ ด้วยกลยุทธ์ที่เฉียบคม และแม่นยำ ดุจหมากรุกที่ถูกวางแผนมาเป็นอย่างดี หมากทุกตัวถูกเดินอย่างรอบคอบและแม่นยำ ทำลายแผนการต่างๆ ของชลธีจนพังพินาศทำให้เขาต้องเผชิญกับวิกฤตทางธุรกิจอย่างแสนสาหัส และหมดหนทางแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงลูกค้าคนสำคัญ การเปิดตัวสินค้าคู่แข่งที่เหนือกว่า หรือการเข้าซื้อกิจการที่ชลธีกำลังหมายตา ทุกครั้งที่เธอทำให้ชลธีต้องเจอกับวิกฤต เธอจะรู้สึกถึงความสะใจลึกๆในใจที่ยากจะอธิบาย มันเป็นความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความพึงพอใจจากการได้เอาคืน และการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดที่ถูกเก็บกดมานานหลายปี พีรดาเองก็ไม่รอดพ้นจากเงื้อมือของการแก้แค้น พิมพ์ชนกเปิดโปงการทุจริต และการยักยอกเงินของพีดาอย่างละเอียดละออ และมีหลักฐานครบครัน จนทำให้เธอต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี ทั้งชื่อเสียงหน้าที่การงาน และแม้กระทั่งความน่าเชื่อถือในสังคมที่สั่งสมมานาน ชีวิตของเธอพังทลายลงอย่างไม่เหลือชิ้นดี มันเป็นการแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบและเจ็บแสบยิ่งกว่าการลงไม้ลงมือใด ๆ เพราะมันทำลายทั้งชีวิตและจิตวิญญาณของผู้กระทำผิดอย่างช้าๆแต่แน่นอน ชลธีตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ถึงขีดสุด ธุรกิจของเขาล้มเหลวไม่เป็นท่าจนแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว เขาพยายามติดต่อพิมพ์ชนกเพื่อขอโอกาสอีกครั้ง เขาอ้อนวอนขอร้องอย่างน่าเวทนาถึงความผิดพลาดในอดีต และสำนึกผิดในสิ่งที่ได้ทำลงไปอย่างจริงจัง แต่พิมพ์ชนกปฏิเสธทุกการติดต่ออย่างเย็นชา เธอไม่ต้องการให้อดีตที่เจ็บปวดกลับมาหลอกหลอนเธออีกแม้แต่วินาทีเดียว เธอต้องการตัดขาดจากความทรงจำที่เลวร้ายนั้นอย่างสิ้นเชิง ความเจ็บปวดที่ผ่านมามันมากพอแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะให้อภัยหรือให้โอกาสอีกต่อไป ความเมตตาของเธอได้หมดลงไปตั้งแต่ค่ำคืนนั้นแล้ว ในที่สุดธุรกิจของชลธีก็ล้มละลายลงอย่างสมบูรณ์ เขาต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตลอดชีวิต ตั้งแต่อพาร์ตเมนต์หรูรถยนต์ราคาแพง จนถึงตำแหน่งในสังคม พีรดาเองก็จมดิ่งสู่ความมืดมิดของการถูกประณามจากสังคม และถูกตราหน้าว่าเป็นคนฉ้อโกง ชีวิตของเธอพังทลายลงอย่างไม่เหลือชิ้นดี ทุกคนต่างหลีกหนีราวกับเธอเป็นคนติดเชื้อ พิมพ์ชนกมองดูความพินาศของทั้งสองด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ปราศจากอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น ความรู้สึกสะใจที่เคยมีกลับถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจอย่างรุนแรง มันเป็นความรู้สึกที่เย็นชาและไร้จุดหมาย ไม่มีอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า แม้เธอจะแก้แค้นสำเร็จและได้รับชัยชนะในทุกทาง แต่ความสุขที่เธอเคยคาดหวังว่าจะได้รับจากการแก้แค้นกลับไม่เกิดขึ้น มันเป็นชัยชนะที่ไร้รสชาติและไม่มีความหมาย เธอตระหนักว่าการแก้แค้นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง แต่มันกลับทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าในใจที่ไม่อาจเติมเต็มได้ ไม่มีอะไรเลยที่เหลืออยู่ นอกจากความเจ็บปวดในอดีตที่ยังคงฝังลึกในใจอย่างไม่จางหาย พิมพ์ชนกนั่งมองแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาในสวนหย่อมหลังบ้านของเธออีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบงันที่วังเวง ที่นั่นไม่มีชลธีอีกต่อไปแล้ว ไม่มีคำสาบานแห่งรักใต้แสงจันทร์ที่เคยผูกพัน ไม่มีเสียงหัวเราะแห่งความสุขที่เคยมี มีเพียงเธอและความเงียบงันที่วังเวง ความรักที่ทรยศหักหลังได้ทิ้งรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันจางหาย และแม้ว่าเธอจะแก้แค้นได้สำเร็จ และได้ทำลายชีวิตของคนที่ทำร้ายเธอจนหมดสิ้นแล้ว แต่รอยแผลนั้นก็ยังคงอยู่ ตอกย้ำให้เธอรู้ว่าบางครั้ง ชัยชนะที่ได้มาก็ไม่ได้หมายถึงความสุขเสมอไปและความว่างเปล่า นั้นคือผลลัพธ์สุดท้ายของการแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทิ้งไว้เพียงความเดียวดายและคำถามที่ว่า ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกันแน่ เรื่องราว รอยแผลแห่งรักที่กลายเป็นแรงแค้น บอกเล่า ถึง พิมพ์ชนก หญิงสาวผู้เปี่ยมรักที่ต้องเผชิญกับการถูกชลธี คนรัก และพีรดา เพื่อนสนิท หักหลังอย่างแสนสาหัส ความเจ็บปวดจากการทรยศผลักดันให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากหญิงสาวผู้อ่อนหวาน กลายเป็นราชินีน้ำแข็งผู้แข็งแกร่ง เต็มไปด้วยไฟแค้น ตลอด 5 ปี พิมพ์ชนกทุ่มเทพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง และกลับมาพร้อมตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง เธอใช้ความสามารถ และไหวพริบเข้าโจมตีธุรกิจของชลธีจนล่มสลาย และเปิดโปงการทุจริตของพีดาจนหมดสิ้น แต่ถึงแม้การแก้แค้นจะสำเร็จ พิมพ์ชนกกลับไม่พบความสุขที่แท้จริง สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือความว่างเปล่า และความจริงที่ว่าชัยชนะที่ได้มาด้วยความแค้นนั้น ไร้ความหมาย หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เข้มข้น หักมุม และเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนี้ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้อีกนะคะ